สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับอัปเดตเข้าใหม่1คันนะครับผมคันนี้เจ้า Ninja300 Abs นะครับผมคันนี้ปีคศ2014แท้นะครับของแต่งเต็มลำนะครับ ครอบหน้า Zx นะครับวิ่งใต้ไฟนะครับยางหน้าหลังเบิกใหม่มือหนึ่งนะครับ ท่ออาคานะครับกันล้ม อกล่างเป็นอกล่างแต่งนะครับแล้วก็มีปิดอกล่างตรงนี้ ยางหน้าหลังใหม่เบิกใหม่ครอบถังนะครับผม ครอบถังแต่งนะครับ สีครอบถังก็ไม่ค่อยสวยนะครับตามอายุมันเป็นครอบถังเฉยๆนะครับถังข้างในก็มีต่างหาก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 27,000นะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับยางหลังเบิกใหม่เลยนะครับทั้งหน้าหลังยังไม่ได้ขี่ แล้วก็ชุดข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นของแต่งหมดเลยนะครับ Undertail หลังนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ ทีเดียวติดครับ นิ่งๆเงียบๆครับผม คันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ตัวรวมๆสวยนะครับของแต่งแน่นๆครับ ไม่มีไฟเครื่องไฟอะไรโชว์นะครับ ABS ขี่ไปดับปกติ คันนี้ราคาที่ 75,000 บาทนะครับปีคศ2014นะครับ ของแต่งเต็มลำนะครับผมประมาณนี้ครับคันนี้ภาษีขาดเกินนะครับผมแต่ผมต่อให้เรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับที่ร้านออมบิ๊กไบค์นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ